สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่น้องนะโมจะมาสอนทำแป้งโดด้วยตัวเองนะคะ วิธีง่ายๆเลย แล้วก็ซื้อแป้งอเนกประสงค์มานะคะ คุณแม่น้องนะโมใช้แป้งตาว่าวนะคะ เทลงไปครึ่งซองเลยนะคะ นี่ แล้วส่วนผสมต่อไปนะคะ เราจะใช้น้ำร้อนนะคะ ผสมกับเกลือ แล้วก็น้ำมันพืช เทลงไปนะคะ อันนี้คุณแม่น้องนะโมก็กะเอาตามความเหมาะสมนะคะ เอาให้แป้งมันอยู่ตัวแล้วก็เหนียวติดกันก็แค่นั้นเองนะคะ เพราะว่าไม่มีส่วนผสมที่แน่นอนนะ จากนั้นก็คนๆๆสักพักนึง เราก็ใช้มือนวดเลยค่ะ นวดให้มันอยู่ตัวสักแป๊บแล้วค่อยให้เด็กๆช่วยทำนะคะ ให้แป้งมันเป็นก้อนก่อนนะ ทีนี้ก็ให้น้องนะโมนวดเองบ้างนะคะ ช่วยกันนวดนวดนวด นั่นแหละค่ะ ได้ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กด้วย ทีนี้เราก็แบ่งเป็น4ส่วน เพราะเราจะทำ4สีนะคะวันนี้ ก้อนแรกเราทำเป็นสีอะไรดีคะ ให้น้องนะโมเป็นคนเลือกนะคะ สีที่ใช้เป็นสีผสมอาหารนะคะ แต่ว่าคุณแม่น้องนะโมเนี่ยใช้เป็นสีแบบผงมาผสมน้ำนะคะ แล้วก็เทใส่เข้าไปในแป้งอย่างนี้นะ เนี่ยจริงๆแล้วเป็นสีเหลืองนะคะ แต่ว่าความเข้มของเขาเนี่ยจะออกเป็นสีส้มๆ แต่พอผสมกับแป้งที่เป็นสีขาวแล้วมันก็จะเหลืองเองอันนี้สีเขียวมาแล้ว สีเขียวน้องนะโมจะเริ่มเหนื่อยละ ได้2สีแล้วนะคะ ก้อนที่3เอาสีอะไรดีนะ นี่เขาเลือกสีแดงค่ะ ใส่สีลงไปแล้วก็นวดอีกทีนึง เริ่มหมดแรงแล้วนะคะ คุณแม่ต้องช่วยเด็กๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเราจะต้องใช้แรงในการนวดเยอะหน่อย สีมันถึงจะซึมเข้าไปในแป้งได้อย่างดีนะคะ เพราะว่าสูตรนี้เนี่ยเราจะไม่เอาไปใส่กระทะแล้วคนๆๆเหมือนคนอื่นเขานะคะ แบบนั้นนี่ก็อาจจะละลายง่ายหน่อยนะคะ แต่แบบนี้เราใช้แรงนวดเอานะคะ สีสุดท้าย คุณแม่จะทำเองเลย ทำสีส้มกันละกันนะคะ นี่เราก็จะนวดนวดนวดนะคะ ให้สีมันซึมเข้าไปในแป้ง นี่ไง ทั่วแล้วนะคะ จะกลายเป็นสีส้มเรียบร้อย แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ สีสีสวยงามเลย เอาไปปั้นเล่นได้ตามสะดวกเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย